สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา กรีด ล้อรถยนต์ อีกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยค่ะ แฟนเพื่อนเอามาให้ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย ก็กรีดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กรีดตามเขาจะมีรอยนะคะเพื่อนเนี่ยจะมีเส้นอย่างนี้ให้เรากรีดตามเลยนะคะ จะได้เป็นแถวเป็นแนวสวยงามเนาะ ถ้าเราไปกรีดข้างในนี้นิดนึงมันก็จะมีเหล็กนะคะ เหล็กเส้นเหล็กใยเหล็กเล็กๆนะคะ ซึ่งจะกรีดไม่เข้าเนาะ ต้องกรีด ประมาณนี้ค่ะ ประมาณเส้น ของในสุดที่เขามีประมาณ 2-3 เส้น หรือบางยี่ห้อก็มีเส้น 2 เส้นนะคะ ให้ ดูตามความเหมาะสมว่าเราต้องการจะ ให้กว้างมากหรือว่าให้กว้างน้อยนะคะ ในกรณีที่เรานำไปวางซ้อนกันนะ ก็อย่าตัดให้กว้างมากนะคะ เวลาซ้อนกันนี่เขาจะเอียงไปเอียงมาเนาะ เหลือให้เขาได้ซ้อนได้มีพื้นที่ให้เขาซ้อนนิดนึงนะคะ นี่แม่น้อยได้ตัดไปนิดนึงแล้วนะมันก็มาตัดให้เพื่อนดูนะคะ ตัดง่ายค่ะ ขอให้คัตเตอร์ คมนะคะ คัตเตอร์น้อยมันไม่คมแล้วค่ะเพื่อนตัดหลายครั้งแล้ว ตัดหลายล้อแล้วค่ะ เดี๋ยวต้อง ไปเปลี่ยน ไปตัดออกนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็ลง กรีด ทำข้อมือแข็งๆนะคะ ถ้า ใครที่ข้อมือแข็งๆ ก็จะทำได้ง่ายนะคะ แต่เราก็ทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กรีดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ หัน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 หมุนหมุน มันเริ่มจะไม่ตรงแล้วไหมเนี่ย ตาก็มองไม่เห็น เท่า เนี่ยค่ะก็กรีดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะรอบค่ะเพื่อน จนกว่าจะรอบ แบบนี้ทำให้เราได้ กระถางปลูกผักที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ปรุงดินนะคะ ใส่ปุ๋ยหมัก ใบไม้หมัก ใบไม้แห้ง ใบไม้สดนะคะ กิ่งมงกิ่งไม้ ก็ตัดใส่ลงไปนะคะ ระวางซ้อนกัน2อันใช่ไหม เราก็ใส่ลงไป ใส่ดิน ปุ๋ยคอก น้ำหมัก ทิ้งเอาไว้ 20 วันนะคะ แล้วก็ คลุกๆเคล้าๆนะคะ ให้ด้านล่างเขาขึ้นมาข้างบนใช้เสียมแซะๆนะคะ ให้เขาได้ตากแดดไว้อีกสัก 2-3 แดดนะคะ แล้วก็ ปลูกนะคะ จะทำให้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยเนาะ แล้วก็ประหยัดแรงด้วย ดูแลง่าย ไม่ต้อง ไปไดหญ้าในแค่ดึงหญ้าออกนะคะ นี่ก็สูงขึ้นมาเนาะ สบายค่ะ ไม่ต้องก้มเยอะ มีเก้าอี้สักตัวก็นั่งนะคะ ทำงานสบายค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ